สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เล่น YouTube นะครับแบบสลิปหน้าจอ เป็นการประหยัดไฟนะครับโดยไม่ต้องใช้แอปเพิ่มเติมนะครับ ก็คือให้ ทุกท่านเข้า เปิดขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะแนะนำในเวอร์ชั่นของ Firefox ก่อนนะครับถ้าเครื่องใดยังไม่มีก็เข้า Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ Firefox แล้วก็ค้นหานะ แล้วก็ติดตั้งนะครับ Firefox ติดตั้ง นะครับ แล้วทีนี้อยู่ที่ความเร็วเน็ตของแต่ละคนนะครับ ถ้าใครเน็ตเร็วก็จะโหลดเร็วนะครับตรงนี้เป็นแอป Firefox เป็นเบราว์เซอร์นะครับ สามารถเล่น YouTube ได้ตัวนี้นะครับ ใช้เวลาสักครู่ครับกำลังติดตั้งหลังจากโหลดเสร็จนะครับ พอได้หน้าจอแบบนี้แล้วให้เรากดเปิดนะครับ พอเปิดขึ้นมาจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรา พิมพ์คำว่า YouTube ก็ได้นะครับ โอเคพิมพ์ YouTube สมมติในนี้มีคำว่า YouTube อยู่แล้ว โดยปกติแล้วเวลาเราเล่น YouTube เวลาเราสลีปเสียงมันจะหายนะครับขั้นแรกเราก็ต้องไปตั้งค่าก่อนครับ ตั้งค่าแล้วก็ Call Size สำหรับ Desktop นะครับ ติ๊ก ครับ โอเคครับทีนี้เราก็ลองทดสอบค้นหา เพลงนะครับทดลองนะครับ เดี๋ยวนะครับ แล้วเราก็กดเล่นได้เลยนะครับ ทีนี้ เราอยาก sleep เราก็ sleep ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง sleep ให้ดูนะครับ นะครับ ขณะที่เรา sleep เพลงก็ยังเล่นอยู่นะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปเราจะแนะนำ การเปิด YouTube นะครับ อีกวิธีหนึ่ง โดยรอบนี้เปิดผ่าน Google Chrome นะครับ Google Chrome เข้า Google Chrome เลยนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ ก็คือต้องไปที่ตั้งค่านะครับ ที่ตั้งค่า แล้วก็เลือกเป็น เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ติ๊กเข้าไปเลย นะครับทีนี้เราก็ทดลองเล่นนะครับ ทดสอบเล่นเพลงดู สักเพลงหนึ่งนะครับ ทีนี้เราลอง sleep นะครับ sleep ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Google Chrome มันจะหาย ให้เรากดอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดเล่นต่อ นะครับ รอบนี้เรา sleep มันก็ยังเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ จะแตกต่างจาก Firefox นะครับ Firefox จะไม่ต้องกลับมา play อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น Google Chrome ต้องกด เข้ามา play อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ